คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
ก็กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนกันด้วยนะผมกลับมาแล้วโคตรบอล Channel วันนี้มาพี่แมวอีกแล้วเหมือนเดิมนะ เวียนทุนเลยห้าร้อยบาท นะครับผม วันนี้ขอรีบๆเลยผมแวะนิดนึงแล้วกันนะฮะกดเทอร์โบแล้วซัดกันเลยไปที่ bet ห้าก่อนแล้วกัน วันนี้ผมจะเล่นไม่นานนะเพื่อนๆนะรีบมารีบไปพอดีมีธุระต่อนะครับผมตอนสองทุ่มนะครับผม ตอนนี้ก็หนึ่งทุ่มนะทุ่มทุ่มครึ่งนะครับผม อืมเวลามานี้กำลังพอดีไปฮะลุยเมื่อวานแตกนอกโคตรเดือดมาดูกันว่าวันนี้จะแตกนอกเดือดเหมือนเมื่อวานหรือเปล่านะครับผม โอ้โหดูดิส่งมาได้อยู่นะ ส่งมาได้อยู่นะดอกนี้ยังไงซูชิ โอ้โห ได้อยู่ได้อยู่เปิดมาอย่างนี้ก็โอเคฮะ อืม เหมือนเดิมทุกคนนะใครเป็นสายฟรีนะครับผมโปรดฟังไว้เลยใครเป็นสายฟรีนะตอนนี้ผมมีกิจกรรมเหมือนเดิมเลยนะครับผมแจกสิบรางวัลให้แก่คนที่กด sub นะครับเพื่อนๆนะหากใครผ่านมากด sub เลยนะเพื่อนๆนะครบร้อย sub แจกสิบรางวัลนะจ๊ะเอาไปเลยครับผมสายฟรีถูกใจแน่นอนนะฮะ เออแต่ตอนนี้ไม่ครบก็รอก่อนละกันผมก็อยากจะแจกมากๆเลยนะแต่แบบ มันไม่ครบผมทำไงเออคุณเหล่านี้เราก็เก้าบาทสวยๆเลย สวยๆเลยครับผมเม้มๆไปฮะเออสามร้อยสามบาทดอกนี้ super mega เข้าแล้วทุกคนดูดิ เนี่ยผมก็ได้อยากอย่างเงี้ยผมก็อยากจะแจกเว้ยแต่แบบ มันแจกไม่ได้เพราะไม่ครบเงื่อนไขไง ถูกป่ะ เออถ้ามันครบเงื่อนไขผมแจกได้เลยเว้ย สิบรางวัลมันไม่ใช่เรื่องที่หนักหนาอะไรสำหรับผมเลยเพราะผมเล่นได้ทุกวันเนี่ย เออเสียบ้างแต่ว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะเยอะกว่าแล้วก็มีกำลังแจกได้แต่ว่า sub มันไม่ถึงนั่นเองทุกคน เออน่าเสียดายผมแล้วดอกนี้อืมดูดิเข้าปั้นดอกนี้เต็มแผงร้อยเจ็ดสิบบาทอืมถ้าเข้าอย่างนี้ใน ในมีคูณนะแบบพวกฟรีเกมหรือว่ามีแมวนะอืม bet สูงนี้นะอืม คือรวยแค่นั้นแหละมาขนาดนี้ โอ้โหถือว่าสวยนะครับสามสิบหมุนแรกกับ bet ห้านะมาขนาดนี้ถือว่าแหลมแล้วนะครับผมนะไปกันต่อแล้วครับผมก็เหยียบไปสักหน่อยแล้วกันนะครับผมเอาสัก bet สิบละกันนะครับผม ค่อยๆเดินค่อยๆไปนะผมนะ เราอย่าไปดุดันอย่าไป ไม่เกรงใจใครเพราะเราไม่ใช่ Ford Ranger Raptor นะเพื่อนนะโอ้โหเป็นไง <laughs> ขายของให้เขาไปอีกนะครับผมเออเพราะงั้นเราเป็นโค้ชบ๊อบเราต้องชิวๆนะครับผมตามสไตล์ อย่าไปรีบร้อนผมรีบร้อนหลายรอบแล้วผมไม่เคย นี่เลยนะผมนะหมายถึงเรื่อง bet ค่อยๆค่อยๆที่จะ up หรือจะขึ้นหรือจะลงต้องค่อยๆนะเพื่อนนะ อย่าผีผามนะครับผมขึ้น bet ลง bet นี่มีส่วนนะครับผมมันเป็นอะไรที่สำคัญเลยนะฮะ เออเพราะยิ่ง bet สูงอัตราเสี่ยงก็ยิ่งสูงแต่ว่าอัตราได้ก็สูงเช่นกันเพราะงั้น นะครับผมมันก็มีข้อเสี่ยงกันเห็นไหม bet สิบผมค่อนข้างที่จะเน่านะเพื่อน อืมดูดิ ค่อนข้างที่จะเน่าเลยนะครับผม ไหวไหมเนี่ย เอ้ยมันจะคืนห้าร้อยแล้วนะ มันจะ come back to ห้าร้อยนะเนี่ย เอ้ยมาหน่อยหนู โอ้โหโอ้โหดูดิมาอย่างใจเย็นขนาดนี้มึงยังจะเอากูอีกอืม เมื่อกี้ขาดตัวเดียว scatter มาโผล่ตรงนี้ มาทำไมตรงนี้เพื่อนไม่มาเมื่อกี้ล่ะ ไหวหรือเปล่า โอ้โห ดวงทรงไม่ค่อยจะดี ดูทรงไม่ค่อยจะดี อายยะ เอาหน่อยไอ้หนูโอ้ยอย่าทำให้ผิดหวังขอร้องเลยเฮ้ย มันเกินไปเปล่าเฮ้ยมันไม่เข้าเลยนะเนี่ยเฮ้ย เงินกูไหลเป็นน้ำเลยสอง เอาหน่อยเพื่อน เอาหน่อยเออดอกนี้มาชื่นใจเท่าไหร่ สองร้อยห้าสิบบาทโอเคแมวคูณสิบอือหือแล้วตะกี้แถวสองเข้าเรารู้เรื่องเลยนะ อุตส่าห์มีคูณสิบจังหวะแตกน้อยไม่ใช่มีง่ายๆนะทุกคน ไม่ใช่เรื่องง่ายนะเมื่อกี้นี่คือแบบว่าเอาแล้วนะเปิดดวงป่ะเนี่ยเปิดดวงเปล่าเปิดดวงหรือเปล่า ยังไงมันจะมาแล้วหรือเปล่าพัดมาโอ้โหพัดไม่เข้าปะโถ เจ็ดโคกเจ็ดโคก ยังไงอืม เอาหน่อยดิ เร็ว นิดนึง อืม มา สิบสองบาทและสิบมาดอกนี้สิบสามบาทโอเค ยังไง เอ๋ดอกนี้สี่บาทแล้วยังไงครับผมอืมแถวสามไม่ลงแล้วดอกนี้ยังไงฮะ คูณสี่หกสิบสี่บาทโอเคสวยเลยฮะ ไปกันต่อยาวๆครับผมว่าไงเคดอกนี้สามสิบหกบาท มันต้องมาแล้วนะเว้ยจริงๆมันต้องมาแล้วเพื่อนไม่งั้น แม่ก็เอาเท่านี้แล้วกันนะผมจะเรียกสักพักหนึ่งถ้าแบบมันไม่ได้ก็คือพอนะครับเพราะว่าผมต้องไปเตรียมตัวด้วยนะครับผมจะออกไปดื่มซะหน่อย นัดกับเพื่อนที่ทำงานไว้นะฮะ เออเพราะงั้นต้องหาหาอะไรทำหาเงินสักหน่อยจะได้กินเหล้าฟรีนะวันนี้ หรือเปล่า จะได้กินฟรีหรือเปล่ามาดูกันนะดอกนี้พัดมาสวยๆฮะสองร้อยสี่สิบบาทแล้วไว้แต่แถวสามดอกนี้เชื่อมแน่นอน มาเดี๋ยวฮะผมคูณหกดอกนี้ห้าสิบเจ็ดบาทครับผมสวยๆได้ยังไงโอ้โห สวยอยู่สวยอยู่สวยอยู่ฮะสามร้อยหกสิบเก้าบาทดอกนี้ โอเคจะขึ้นพันคืนละ หรือเปล่า ขอหน่อยเพื่อนพันหนึ่งเอาไม่ยากไม่เย็นไม่เกินไปโอ้โหแล้วเคแถวสามไปไหนแล้วลูก โอ้โหเกมแมวไม่ใช่เคลูกรักผมไงถ้าเป็นสาวทำในเคลูกรักนะ แต่เกมแมวไม่ใช่อ่ะดิ เออโห เดี๋ยวต้องไปเลี้ยงให้เชื่องหน่อยละพี่แมวทองคำนี่ วัดไหนวะเนี่ย อ๋อ เอายังไง เคมาสวยดอกนี้เก้าสิบหกบาทเออ ก็แค่นั้นแหละโอละเอแถวสองไปไหนพัดแถวสองไปไหนหมดวะ มันขาดแถวเดียวอ่ะโอ้แล้วดอกนี้ซูชิจัดให้ไงคูณสองมาสองร้อยสี่สิบบาทแล้วว่ายังไงดอกนี้ ยังมาต่ออีกเจ็ดบาทแล้วยังไงวายไหลต่อมาดอกนี้เชื่อมๆสวยๆสิบสามบาทแล้วยังไงฮะ ยังไหลต่อเนื่องนะตอนนี้นะ เอาดิ อือหือดอกนี้มาเงินรางวัลก้อนโตสองร้อยหกสิบสี่บาทได้อยู่ ไปฮะลองเพิ่ม bet ดูเลยแล้วกันนะผมต้องเอาแล้ว ต้องเอาแล้วดอกนี้อือหือ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองบาทเมื่อกี้แค่เพิ่ม bet อีกสักหน่อยนะ โอ้โห เสียดายจะมาสวยดอกนี้หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบสองบาท เมื่อกี้ก่อนที่จะกดใจผมแวบๆว่าจะเอาสี่สิบเลยดีไหมนะเพื่อนๆ แต่ใจไม่กล้าพอเลยว่ะเลยอยู่ที่ยี่สิบแต่ก็ได้อยู่เหมือนกันครับผม สามพันแล้วฮะพอใจแล้วครับผมพอใจแล้ว อืมโอเคจบไหมนี่ผมพอเลยดีกว่า โอ้โหเหมือนจะจบแล้วมันมารัวๆดอกนี้มา โอ้โหมาสวยๆก่อนจะไปว่ะเฮ้ย ก่อนจะไปส่งท้ายสวยๆว่าดอกนี้ ดอกนี้มาอีก โอเคทุกคนวันนี้พอก่อนละกันคุ้มนะครับผมนะ ชั่วโมงเวลาทองจังหวะนี้เออ ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กับโค้ดบอก Channel กันด้วยเพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปนะครับผมแล้วเจอกันใหม่ในวันถัดไป วันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ครับเพื่อนๆสวัสดีครับผมโชคดีฮะ